ประเภท เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ ซีซี อายุไม่เกินเก้าปีลายไฟเคิลคอร์สครับ
คือเราเราจะจัดการแบบนี้ตลอดทุกสนามไปนะครับ
นะเกมก็จะเดินรวดเร็วด้วยไม่มืดไม่ค่ำกันแล้วล่ะ
งานไทยช้า ครับ ครับไม่ต้องตื่นสายกันนะ
เออ ใช
เออ่มากันเช้าแข่งกันเสร็จไม่ต้องมืดค่ำด้วยกลับนะครับ
ระวังด้วยแขนศอกจะไปโดนนมพิตตี้เขาระวังด้วยเออ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ครับ
ไปแล้วนะเหี่ยวออกไปแล้วภาพของเราอาจจะสะดุดไปเล็กน้อยนะครับคือสัญญาณไม่ค่อยเท่าไหร่
ไปแล้ว สองร้อยสามสิบต่ำกว่าโน้ย ไปกันแล้วเราก็ต้องไปดูกันตอนนี้รายชื่อหนึ่งห้าหกไม่มีแต่หนึ่งห้าหกเพิ่งมาสมัครไปกันแล้วครับแหมทำได้ดีทำได้ดีสดสวย
มา มาอีกแล้วข้าวหลาม
ถุงละกี่บาท
จับจับของเราข้าวหลามเราแล้วข้าวหลามที่อื่นมันผิดกัน เอาแล้วโอ้โหกรีดการกันหน้าดูในในรุ่นนี้นี่แม่
โอ้โหสนุกสนานกันไป
แม่มันฝีมือมันพอๆกัน
เออได้เหี่ยวก็มัวแต่คุยกับไอ้หลามอยู่แล้วใครนำกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูจอทีวีแป๊บนึง
เอ อ เดี๋ยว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 
ขอได้เหี่ยวหาหัวกระบวนแป๊บเดียวตอนนี้ยังเจอหางกระบวนอยู่เนี่ยพี่เพนด้วย
เออ โอ้โหตัวนิดเดียวนะเหี่ยวสุดท้าย
โอ้โห โชกุ้งทองคำด้วย
เออ
ตอนนี้หัวกระบวนนู่นไงไปแล้วหัวกระบวนครับหนึ่งห้าหกพันโทมีชำนาญโอ้โหทำได้ดีทำได้ดีครับอาทิตย์ที่แล้วก็ได้แชมป์กับรายการจันตาดก่อนอาทิตย์หน้านะก็ดีเขาข้อที่หนึ่งรายการทีมเอ็กมาด้วยนะ
โดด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  นี่ไง เหนือโอ้โห
สองสนามติดเลยหนึ่งห้าหกเนี่ย
แม่ฝีไม้ลายมือดีกันด้วยดูสิดูสิ
ฝีไม้ลายมือดีด้วยตามมาด้วยบอสซ่านาทีทัศน์ผลีชัยครับบอสซ่าบอกโทเองรอดที่หนึ่งมาทุกสนามเองปล่อยๆให้ข้าบ้างเหอะ
เออไป
โทบอกไม่ได้ปีนี้ปีสุดท้ายของโทแล้วที่จะขี่ห้าสิบซีซีปีหน้าโทต้องไปอยู่หกห้าปีนี้โทขอเก็บสเปร์
แม่ อ๋อมัน เหรอ อ้าวเก็บจะแปลให้เต็มที่หน่อย
เอากันแล้วครับตอนนี้ทำได้ดีทำได้ดีครับพันโทก็ยังไม่ตกก็เปิดโอกาสให้กับบอสซ่าบอสซ่าพยายามจะคิดติดหลังเข้าไปมากันแล้ว
แม่จะแซงพันโทนี่ก็ยากหน่อยแหมในสิบจะมาแซงพันโทได้ยังไง
ใช
เอ่
นี่แหละสิงห์จันตันกิติทีมลงกึ่งช่างเอฟครับท้ายสามารถชาวแกง
อ นั่นแหละนั่นแหละ
อันดับที่สองไปอยู่ที่หกสิบสองครับกำลังไล่เข้าไป
โอ้โห
บอสซ่านาทีทัศน์ผลิชัยจากสนธยาป่าช้าจีน
นั่นแหละ
เออรถบอสซ่านี่ไป
แหมเป็น
modify กันในป่าช้าจีนกันเลย
โอ้โห
เอาละมีการนกย่องนกรอบกันด้วย แล้วก็ยังมีน้องปุณด้วยเบอร์ร้อยน่ารักจังเลยฮะลูกชายของชัยวัฒน์โพเกษมจากโชคกุ้งทองคำเออสนามที่แล้วไปวังแชมป์ก็หายไปในป่าตั้งนานนึกว่าบ่องหลาลากไปกิน
แม่ อ้าว
สนามที่ค่อยชั่วไกลนาโคศกน้องปุณก็ยังอยู่ในจอทีวี
ครับ แม่วันนี้กล้องไปจับพันโทมีชำนาญแล้วครับ
อ่า
วันนี้แม่ไอ้หนุ่ม
เอาแล้วรอบสุดท้ายด้วยเอาอยู่ไม่อยู่บอลติดเข้าไปแล้วครับด้านในครับรอบสุดท้ายการแข่งขันกันแล้วด้วย
ไอ้หนุ่มกาวานจับได้ เฮ้ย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  ไอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เหี่ยวไอ้พันโทมึงทำอะไรอยู่ไอ้กาวานกูกาวาน
เอาแล้ ว เออ
ไอ้กาวานกูไปแล้วกาวานพันโทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วสูสีกันแล้ว
เอากันแล้วเอาแล้วจู
ไม่ยอมแล้วเอาติดเดินหน้าด้วยเปิดด้วยเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อย
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายกำลังจะผ่านธงกาปักตุ้มกันแล้วด้วยยังไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โห
ปัสสาวะแทบปิด
นี่หมายความว่าพันโทนี้แชมป์ห้าสนามกับสามรายการติดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ตามไปด้วยบอสซ่าครับ
ขี่อย่างนี้เอาท่านผู้ปกครองเสียวไปตามๆกันเลย
ใช่ อ่าไหลเรียงกันไปอันดับที่สองสามสี่ห้ากันยังมีพี่เฟรมธินกรต้องมีตังอ้าว ไหลเรียงกันไปเดี๋ยวไปฟังผลจากเจ้าหน้าที่เช็ค